สถานที่ท่องเที่ยวสำหรับจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง เป็นวิทยาภัณฑ์หรือว่าเป็นไอ้อิหยังล่ะ หม่องปลาแหมพี่น้อง ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยเบิ่งนี่ จานโก้ลาวกำลังถ่ายรูปกับปลา อันนี้อยู่ร้อยเอ็ดเด้อจ้าเด้อพี่น้องคะ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ พอดีกลับมาตั้งแต่กาฬสินธุ์ก็เลยพากันมาแวะเอาคลิปงามๆ ไปฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะ ปลาตัวใหญ่ ตัวน้อยพร้อมพี่น้อง อันนี้จะเป็นปลาแบบ เป็นหม่องเที่ยวเขาเจ้า
กินอะไร
โอ้ พี่น้อง พี่น้อง อันนี้ปลาคาบของแต่สมัยเจ๊ตู่เป็นเด็กน้อยนี่นี่ ปลานี่ ปลาคาบของ ปลาคาบของแต่สมัยเจ๊ตู่เป็นเด็กน้อย แม่นคักๆ จำได้อยู่นี่ เคยเห็นอยู่นี่ สอนได้หลายคือหยังนี่ ตอนตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อย มาเบิ่งปลาคาบของพี่น้อง ปลาคาบของ ห้ามเคาะหรือขีด แต่สมัยเป็นเด็กน้อย เขาเจ้าพาไปสอนนำปาวแม่พี่น้อง นำปาวได้แต่ปลานี่แหละ แบบนี้แหละ สีขาวจั่งซี้แหละ ข้อยว่าปลาคาบของคักคักพี่น้อง เจ๊ตู่ว่าปลาคาบของคักคัก ตั๋วบ่ได้ดอก ปลาแม่นแท้แน่นอน เขาเจ้าแบบนี้เลย สีแบบนี้เลย ปลาคาบของสมัยเก่า สมัยโบราณ สมัยแต่เก่าแต่เดิม แต่สมัยเจ๊ตู่เป็นเด็กน้อย ไปสอนหลายคักแบบนี้พี่น้อง เขาเจ้าสิเอิ้นปลาอิหยังกะอย่า แต่ว่าข้อยเอิ้นปลาคาบของพี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งอันปลานี่ว่าพี่น้อง บัดนี้ พุ้นน่ะ ปลาอันนี้ บัดนี้ปลาบู่พี่น้อง ปลาบู่ ปลาบู่ ปลาบู่พี่อ้ายพี่น้อง ปลาบู่ ปลาบู่ค่ะ ปลาบู่ ปลาบู่ ผู้ใดสิเอิ้นปลาอิหยังกะอย่า แต่ว่าข้อยเอิ้นปลาบู่แล้วพี่น้อง เขาเจ้าเอิ้นปลาหยังกะอย่า แต่ว่าเฮาเอิ้นปลาบู่แล้วพี่น้อง อันนี้เหมือนปลาสลิดเลยพี่น้อง
มาทางพี่ไหมลูก นี่ ทางนี้ ทางนี้ นี่ ดูนี่ดิ ปลาเทโพ ปลาเทโพ ไอ้ปลาอะไรไม่รู้